สวัสดีค่ะ วันนี้มากินบะหมี่แห้งนะคะ วันนี้กินบะหมี่แห้ง เอ๊ะเขามีเครื่องปรุงมาให้หรือเปล่าเนี่ย ก็มี นี่ค่ะ นี่ก็จะมีไก่จ้อแล้วก็บะหมี่แห้งนะคะ นี่จะเป็นน้ำซุปนะคะ แล้วจะมี วันนี้ <laughs> อกาแฟค่ะ อกาแฟ วันนี้อยากกิน บะหมี่แห้ง ซื้อมัน สักพักแล้วนะคะ มันเริ่มจะเป็นก้อน <laughs> แล้วเอาน้ำใส่ลงไปหน่อย จะใส่เครื่องปรุงมันก่อนเนาะ มันไม่เอาน้ำตาลเยอะ ไม่ชอบหวาน นี่ค่ะ หน้าตา ประมาณนี้นะคะ จะให้ดู มาค่ะ ทีนี้ กินได้ อ๋อ น้ำเขาดูสิ อันนี้เป็น แดงโซดามะนาวนะคะ โอ้ชื่นใจ อร่อย นี่อย่าเอาผ้ารอง เปียก น้ำซุปค่ะมาใกล้ๆ มาค่ะมาค่ะใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ วันนี้ข้าพเจ้าหิวมาก <laughs> น้ำซุป สุดยอด กินกับอะไรก็อร่อยนะคะ พริกทอดกรอบ
อันนี้ก็จะเป็นจอ5ดาว เป็นจอ5ดาว ซื้อมาหลายไม้ ไม่น่าจะกินหมดกินหมดแค่นี้ <laughs> ไว้ให้สามีกิน ว้าว น่าซ่อมมาใช้ ไม่น่าจะเก็บมา เป็นคนที่กินอะไรก็ช้านะคะเพราะว่าถอนฟันข้างในไปเยอะ ถอนฟันข้างในไปเยอะ ฟันมันไม่ครบ เคี้ยวไม่ละเอียด ทั้งหมดนี้น่าจะประมาณ 5-6 เล่มได้ที่ถอนไป สุดยอด บะหมี่แห้งของนี้ก็แห้งจริงๆ สำลัก
วันนี้กำลังค้างงานอยู่นะคะ ต้องรีบกิน เดี๋ยวงานเข้าแล้วกินไม่ทันหมด ต้องรีบไป
โอเคครับก็ในวันนี้นะที่เราได้คุยกันไว้ว่าเราจะ
เรานี่ <laughs> กินอะไรไม่จบ
ทำจรวด
สุดท้ายก็ไปเอาส้อมมาจน
ใช่เราจะบินไปดาวอังคารกันนะแต่ว่า
ปกติเป็นคนที่กินน้อยนะคะ
อะไรอะ
แค่ จอไม้เดียวก็อิ่ม
อะไร
รอบนี้จอไม้หนึ่ง บะหมี่ห่อนึง ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า
โอ้ยสวัสดีครับ
<laughs> ไม่ 100%
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่กับมินิโวบล็อกอาร์ตใน part ที่ 4 แล้วนะครับไว้
ค่ะ
นะครับวันนี้เสียงดีอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยเพราะเปลี่ยนไมค์ใหม่นะเดี๋ยวรอทำออฟฟิศใหม่ก่อนจะเปลี่ยนไมค์ให้เสียงดีกว่านี้เพราะเสียงเราก็อยู่ในมือถือนะ
เฮ้ย
ถามอะไรถามอะไรครับ
พูดถึงว่าหญิงตีพ่อก็ได้ไหมทำไมต้องตีมือถือด้วยฮะทำไมตีไม่ได้เนี่ย
โอเคก็ใน part นี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่อวกาศเหมือนเดิม แล้วก็เมื่อวานไปนั่งอ่านคอมเมนต์มาก็เยอะมากนะครับน้องก็ช่วยกันเล่นกันเยอะมากเลย เรื่องออกซิเจนเรื่อง การ ตีดังๆหรืออะไรพวกนี้นะไม่ใช่ดังๆมันชื่ออะไรนะเนี่ย
ดัง
ไม่ได้ชื่อดังๆ นี่โอเค โอเคฮะ การที่เราจะเอาชีวิตเราต้องหาแบบภาพให้เจอ ซึ่งตอนนี้แบบภาพใช่เราไม่มีแบบภาพเลยแบบภาพเรามีแค่ที่ขุด อย่างเดียวนะตอนนี้โอ้ยเจ็บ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 
อะไร
ยังไง ยังไงยังไง
จะอีกไรเธอก็ไม่กลับมา
อะไรเฮ้ยจะครับไอ้เนี่ยนะ อะไร
ก็ดังๆมันหรอ
โอ้ย
ทำไมดังๆร้องน่ารักอ่ะเขาร้องไม่น่ารักหรือ
ไม่รู้เนี่ยจะขุดฮีเตอร์จะทำฮีเตอร์ดาวทองแดงนะครับแต่ว่ามันยังของไม่ครบตอนนี้เราต้องเดินเดินสำรวจไปก่อนแต่ก่อนที่จะไปได้เราก็ต้องฟาร์ม แถวนี้ไปก่อน ชิมิ
ใช่แล้ว
ใช่ต้องฟาร์มแถวนี้ไปก่อนฟาร์มพวกออกซิเจน อะไรพวกเนี้ยนะครับ ไม่งั้นเราก็จะมีโอกาสหายใจ
วันนี้ก็
เป็นไม่ได้นะตอนแรก
เหลือประมาณ 2-3 คำ
ฟาร์ม
ขอตัวไปก่อนนะคะเพราะว่า
ออกซิเจนก่อน ที่
งานด่วนเข้า
เราไปกินตอนเดินทางระหว่างทาง
<laughs> อย่างที่พูดเลย กินไม่ทันจบต้องรีบไปแล้วนะคะ
ออกซิเจนเราก็ยัง แบบแรงครับ
แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็ได้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ